วางยาพิษ ยกครัวโอ้โหทั้งครอบครัวเลยเนี่ย นี่ก็นิสิตจุฬาดิ่งสยองตึก11ชั้น เครียดจัดฆ่าตัวตายโดดตึกโดดสะพาน โอ้ นี่ก็เผาไฟคลอกตายเผาตัวตายอีกโอ้โห มันอะไรกันเนี่ย ซดยาพิษ
คุณต้นครับ ตอนนี้เขาเข้ารายการแล้วนะฮะ
ค่ะ อ้าว
ผมว่าเราทักทายคุณผู้ชมดีกว่านะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมธีรเดชงามเดือนะครับ
และดิฉันสุชาดาทองมาลัยค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข้อคิดรอบตัวครับ
ค่ะเราก็จะเอาข้อคิดนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวค่ะมาพูดคุยกันแล้วก็มุ่งเน้นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับสังคมโดยรวมนะคะและที่สำคัญค่ะเรามีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีและก็ถูกต้องให้ด้วยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ผมสงสัยว่าคุณอ้นหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาไม่คืออ่านไปบ่นไปอ่านเรื่องอะไรครับ
โอ้โหก็คุณเดียวดูสิคะเนี่ยอันนี้ก็นี่
นะฮะ
โดดตึกตาย
อืม
อันนี้ก็วางยาพิษทั้งครอบครัวโอ้โหแล้วยังมีเผาตัวตายด้วยนะคะ
โห
ไม่เข้าใจเลยจริงๆค่ะว่าสมัยนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะถึงมีแต่ข่าวฆ่าตัวตายกันทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่าเป็นพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่านะคะ
คราวนี้ผมคงจะตอบคุณอ้นไม่ได้หรอกนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องไปสอบถามทางด้านของพระมหาดร.สมชายฐานะพุทโธนะซึ่งท่านเนี่ยก็จะมาให้ความกระจ่างกับเราในเรื่องนี้ด้วย
ดีเลยค่ะ
ครับเชิญครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
จากที่ได้อ่านข่าวค่ะก็พบว่าข่าวที่เกิดขึ้นบ่อยนะคะก็คือข่าวฆ่าตัวตายค่ะซึ่งมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นกระโดดตึกฆ่าตัวตายหรือว่ากรอกยาพิษตายกันทั้งครอบครัวโดยธรรมชาติของมนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยต่างก็รักชีวิตนะคะแต่ว่าเพราะสาเหตุอะไรคะทำให้มนุษย์คิดสั้นจนถึงขณะที่ต้องการจบชีวิตตัวเองค่ะ
เรื่องการฆ่าตัวตายเนี่ยดูแล้วมีเหตุใหญ่อยู่สองอย่าง ประการแรกคือ เขาคิดว่าการมีชีวิตอยู่ต่อไปในชาตินี้เนี่ยมันทุกข์เหลือเกิน ถ้าตายไปแล้วเนี่ยมันน่าจะสบายกว่า ก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย ความทุกข์ที่ว่าเนี่ยมันทุกข์ได้หลายรูปแบบเช่นอาจจะเป็นจากเรื่องสุขภาพ
ครับ
เช่นป่วยเป็นโรคเรื้อรังเจ็บปวดทรมานมากตายดีกว่า อันนี้ก็มีหรือบางคนเนี่ยเป็นด้วยเรื่องของเศรษฐกิจ เช่นว่าประสบความล้มเหลวทางธุรกิจเนี่ยเช่นว่าฟองสบู่แตกที่เห็นบางคนฆ่าตัวตายก็มีเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่ามันสู้ไม่ไหวละหมดละ ก็ตายดีกว่า หรือบ้างก็เกิดจากว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเช่นถูกพ่อแม่ดุอย่างแรงบ้างหรือว่าเพื่อนที่สนิทกันมากๆเนี่ยทะเลาะกันอย่างแรงบ้างน้อยอกน้อยใจก็เลยไปฆ่าตัวตายก็ มีได้หลายรูปแบบบางคนก็ประสบความล้มเหลวเรื่องการเรียนก็มี พอมีความทุกข์เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยก็คิดว่าตายดีกว่าตายแล้วน่าจะสบายกว่ามีชีวิตอยู่ต่อไป ภาระสิ่งที่เองเผชิญอยู่ในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันทนทานรับต่อไปไม่ไหวแล้วเนี่ยสุดแสนจะทนทานตายดีกว่าแล้วก็เลยตายนี่แบบหนึ่ง
ฮะ อืม
อีกแบบหนึ่งคือเกิดจากว่าเป็นความเข้าใจผิด หรือเอาเป็นว่าความเชื่อผิดๆก็ได้
ครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นพวกเราคงเคยได้ยินมาบ้างว่าในสมัยก่อนซามูไรญี่ปุ่นจะมีประเพณีฮาราคิรีเคยได้ยินไหมเอ่ย
ฮะฮะ
ค่ะ
เขาถืองี้ว่า ใครก็ตามไปทำความผิดร้ายแรงแค่ไหนก็ตามถ้าเมื่อใดตัดสินใจทำฮาราคิรีคำว่าฮาราคิรีภาษาญี่ปุ่นฮาระแปลว่าท้องคิรีแปลว่ากรีด
อืม
คือการกรีดหน้าท้องตัวเองนั่นเอง
อืม
ค่ะ
ถือว่ามลทินทั้งหลายทั้งปวง ลบหมดเกียรติยศสีทั้งหลายคืนมาว่าเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญสมกับเป็นชนชั้นซามูไรเป็นวิธีการกอบกู้ตัวเองให้พ้นจากความผิดพลาดทั้งหลายทั้งปวงที่เคยทำมา
อืม
โดยทำฮาราคิรีต้องเป็นอย่างนี้นะ ต้องอาบน้ำใส่ชุดขาว สะอาดสะอ้านเรียบร้อยหมดแล้วก็ทำพิธีให้เพื่อนสนิทที่สุดถือดาบซามูไรยาวๆอยู่ข้างๆตัวเองก็คุกเข่าข้างหน้า แล้วก็เปิดชุดซามูไรออกมาที่หน้าท้องและเอามีดเนี่ยมีดสั้น ปักลงไปที่หน้าท้อง
อื
อืม
แล้วก็กรีดลากไป
ม อื
ทางขวางเสร็จแล้วก็ต้องกรีดให้ไส้เนี่ยขาดออกมา
ม อืม
คือไส้คนเราเนี่ยนะ ลำไส้เล็กเนี่ยมันจะมีที่ยึดเป็นพังผืดอยู่ตรงแกนในท้องเนี่ยใกล้ๆกระดูกสันหลังยาวประมาณสัก6 นิ้วเท่านั้นเองแล้วมันก็คลี่มาเป็นลำไส้ยาวเหยียดเลยเนี่ยงั้นถึงเวลากรีดแล้วก็ถ้าสามารถกรีดให้ไอ้ตรงที่ยึดแกนของลำไส้ให้ขาดนี่นะแล้วคว้าไส้โยนไปได้ไกลเท่าไหร่แสดงว่ากล้าหาญเท่านั้น
อืม โอ้โห
แล้วพอกรีดเสร็จเรียบร้อยก็ต้องพยายามไม่ร้องด้วยนะแล้วตัดไส้แล้วคว้างมาให้ไกลที่สุดเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยคือยังไงตายแน่นอนแล้วใช่ไหม
อืม
ครับ
ระหว่างนั้นเองเพื่อนที่ถือดาบอยู่ข้างๆรออยู่ก็จะเอาดาบฟันลงไปที่ศีรษะขาดสอง
อืม
คอขาดกระเด็นเนี่ยเพื่อให้ไม่ต้องทรมานต่อไป
อืม
อย่างนี้ก็เป็นว่าเสร็จพิธีฮาราคิรี
ครับ
ชำระมลทินทุกอย่างเรียบร้อยพอเขาปลูกฝังความเชื่อมาอย่างนั้นซามูไรคนไหนไปทำเรื่องที่น่าผิดพลาดน่าละอายเข้าเนี่ยเขาแสวงหาทางออกโดยวิธีการอย่างนี้
อืม
เป็นการฆ่าตัวตายแบบนึงเหมือนกัน เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มเฉพาะหมู่ซึ่งจริงมันไม่ถูกเลยแต่กลายเป็นค่านิยมของสังคมเฉพาะกลุ่มอันนี้ก็มี
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดคนไหนใช้ปืนยิงตัวตายเนี่ยเขาถือว่าไม่มีเกียรตินะ
อืม
ถ้าเป็นทหารทำผิดแล้วก็ยิงตัวตายก็ถือว่าไร้ศักดิ์ศรีมันง่าย
ฮะ
อืม
เกินไป จะให้มีศักดิ์ศรีคืนได้ต้องฮาราคิรี
โอ้โห
โอ้
คือกรีดหน้าท้องพิสูจน์ความกล้าหาญเนี่ยว่าสำนึกผิดจริงๆแล้วก็ยินดีจะฟื้นฟูเกียรติยศชื่อเสียงตัวเองทั้งหมด
ฮะ
อืม
แต่ประเพณีอย่างนี้เนี่ยตอนนี้มันก็ไม่มีแล้วล่ะเพราะกฎหมายญี่ปุ่นก็ไม่เอื้อให้สมัยก่อนเขาเอื้อให้นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เอื้อ
ครับ อืม
อืม
ให้เพราะว่าเกิดฮาราคิรีเสร็จเพื่อนสนิทที่สุดที่เอาดาบฟันคอเนี่ยก็ต้องโทษจำคุกฐานฆ่าคนตาย
ฮะ
อืม
ถ้าเกิดสมัยก่อนเขาไม่ถือแต่เดี๋ยวนี้เขาถือกฎหมายไม่เปิดช่องให้งั้นญี่ปุ่นเองตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องในตำนานประวัติศาสตร์จริงๆก็ไม่มีใครเขาทำกันแล้วล่ะให้เป็นอย่างนั้นนี่เกิดจากความเชื่อ
อืม
ก็มีได้ทั้งสองเหตุหลักๆเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
คือตามข่าวก็เคยได้ยินเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับว่าอย่างคนญี่ปุ่นเองเนี่ยคือตามตัวเลขแล้วถือว่าเป็นคนที่ว่าเขาฆ่าตัวตายมากที่สุดในโลกก็ว่าได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองย้อนมาในเมืองไทยคือที่ผ่านมาก็มีข่าวเหมือนกันว่า น้องคนหนึ่งที่เขาสามารถที่สอบเอนทรานติดนะแต่ปรากฏว่าคือว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยก็คือว่าไม่มีเงินที่จะส่งเสียให้ตนเองก็เลยไปฆ่าตัวตายทำไมเขาถึงได้คิดง่ายๆอย่างนั้นครับอาจารย์ครับ
เด็กคนนี้ที่ฆ่าตัวตายง่ายๆอย่างนี้เนี่ยแค่ว่ามีค่าเทอมเนี่ยนะ
ครับ
แล้วฆ่าตัวตายเพราะว่าคิดสั้น
อืม
เราใช้คำว่าคนฆ่าตัวตายไม่ใช่ว่าคนคิดสั้นเนี่ยจริงๆใช้คำนี้ถูกจริงๆเลยเพราะถ้าคนคิดยาวๆคิดไกลๆจะไม่ฆ่าตัวตาย
ครับ
อืม
คนฆ่าตัวตายคือคนคิดสั้น คือมองให้เฉพาะหน้าเจอปัญหาอย่างนี้วิธีการแก้ปัญหาคือหนีมันไปจากโลกนี้ซะ
ใช่
ฮะ
แล้วก็จบ
อืมใช่
หามองไม่ว่าการหนีให้ตัวเองละจากโลกนี้ไป ด้วยความตายเนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหาใหม่ที่มันใหญ่กว่าเก่าอีกกี่เรื่อง
อืม
พ่อแม่จะเสียใจขนาดไหน แล้วสำหรับตัวเองมีอะไรดีขึ้นไหมเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ปัญหานั้นที่ตัวเองเจอปัญหาเดียวแล้วตั้งใจจะหนีปัญหาไม่สู้ปัญหาเนี่ย
ครับ
แล้วก็คิดสั้นๆ ให้เราดูอย่างนี้นะคนยุคนี้เป็นอย่างนี้เยอะเหมือนกันคือ ความคิดมันจะขาดเป็นตอนๆและคิดสั้นๆปัจจุบันเราเห็นว่าเด็กที่มีสมาธิสั้นเกิดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
อืมใช่
คือทำเรื่องนี้นิดนึงเดี๋ยวก็ไม่เอาละทิ้งไปทำเรื่องอื่นต่อ
ครับ
สมาธิไม่ยาว มีบางคนบอกนี่บอกว่า บางทีมันเกิดขึ้นมาจากเทคโนโลยี
อืม
คือ
อืม
รีโมทคอนโทรล
กดปุ่ม
ถ้าเป็นสมัยก่อนพวกเราที่มีอายุเยอะๆหน่อยจะจำได้ว่าทีวีต้องเป็นใช้บิดเอานะ
หมุน
ใช้บิด
ถ้าเรานั่งดูปั๊บเนี่ยอยากจะเปลี่ยนช่องไงเอ่ยต้องลุกขึ้นไปที่ทีวีแล้วไปบิดมันลำบากไหมลำบากบิดแล้วเนี่ยบางทีมันชัดไม่ชัดบ้างเนี่ยงั้นถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆก็ดูช่องเก่า
ลำบาก
ครับ
จำเป็นจริงๆถึงจะลุกไปบิดแต่เดี๋ยวนี้ก็มีรีโมทคอนโทรลเกิดขึ้นปั๊บ
ฮะ
ไม่ชอบปุ๊บเนี่ยกดนิ้วได้ทันทีหรือไม่ใช่ไม่ชอบชอบอยู่แต่ว่ามีโฆษณาขึ้นปั๊บกดรีโมทไปถึงดูช่องอื่นเอ๊ะช่องอื่นก็น่าสนใจลืมช่องเก่าแล้วดูค้างๆอยู่ครึ่งหนึ่งไปดูช่องใหม่แทนเดี๋ยวโฆษณามากดไป